Honda Accord ปี 99 ครับ เข้ามาติดแก๊สครับไม่ได้จองล่วงหน้า ตั้งใจเข้ามาโดยตรงดูแลดีมาก แนะนำสิ่งที่เราอยากรู้เป็นกันเองแล้วก็ชัดเจน เคยขับรถแก๊สมาก่อนครับ เคยขับรถแก๊สมาก่อน แต่ว่าไม่ได้ติดที่นี่ ถามจากพรรคพวกที่ใช้รถแก๊สอยู่ อันนี้ก็ศึกษาจากเพจของหงษ์ทองโดยตรงด้วยนะครับคลิปแต่ละคลิปที่เขาลง ไม่ว่าจะเป็นที่เปรียบเทียบรุ่นไหนนะครับ ก็โอเค ชัดเจนครับเข้าใจง่าย สิ่งสำคัญคือมั่นใจได้ถึงมาตรฐานที่ติดตั้งนะครับ เมื่อกี้ออกไปลองรถมาก็โอเค ไม่มีความรู้สึกว่าขับรถแก๊สเลย ช่วงรอยต่อระหว่างเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นแก๊สนี่ถือว่าเนียนมากครับ เนียนมาก พอใจมากครับ พอใจมาก เพราะว่าผมมารถมาตั้งแต่ 10โมงเช้าด้วยซ้ำไม่ได้มาแต่เช้า นี่ถือว่าเร็วมากนะครับ แต่ว่างานละเอียด ไม่ใช่ว่าเร็วแล้วไม่ละเอียดนะครับ ละเอียดมาก ละเอียดมากครับ จากที่มาเห็นรถสวิตเข้ามาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นรถของสนามบินเอง รถส่วนตัวเองนะครับ เข้ามาหลายคัน อันนี้ผมว่าคนจะได้ไม่ต้องเดินทางออกไปทำไกลถึงนครปฐมดีมากนะครับ ดีมาก ตรงนี้ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนใช้รถแก๊สได้มีทางเลือกที่ดีขึ้นครับ
Give it to me like.